มีกบไหมข้างในมีกบไหม มีกบรู้หรือเปล่าข้างใน ขุดเบิง กราบสวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อพี่น้องสวัสดี ตอนสวยๆเด้อจ้าพี่น้องตอนนี้อยู่หน้าตุยๆแล้วค่ะ สิมากู้ข้าวซอยนางละจ้าที่มัดไว้เมื่อวานนี้ เพิ่นบ่ทันได้กู้เพิ่นสิกู้มื้อนี้ให้มันมังซะก่อนเพิ่นมัดไว้แล้วบ่ทันได้กู้เนาะ แต่ว่า มาหาหลอกขุดเบิ่งกบก็ค่ะ พอได้ฮู้หนึ่ง แต่บ่ฮู้มันยังสิอยู่บ่ มันสิอยู่บ่ขุดคันหน้าพญาหนวดก่อนนะค่ะ ว่ากบมันยังออกแล้วบ่ ถือเสียมาพร้อมแล้วพี่น้องเว้ย เราจะมาขุดดูก่อนว่ามันอยู่ไหม ดูท่าทางแล้วมัน ไปแล้วมั้ง ว่านี่ได้ตัวหนึ่ง อยู่ไหมจ๊ะ ออกหรือยัง เบิ่งท่าทางคือสิออกแค่พี่น้องเลย แต่ว่าเลิกจังเลย ลึกมาก ขุดข้างหน้าเดี๋ยวถมให้แล้ว หน้าพญาหนวก คือเลิกถัดจ้ะ คือเลิกถัดหญิง อืม อืม ไม่ใช่ล่ะ โบเบ สงสัยจะโบเบพี่น้อง ไม่มี มันออกแล้ว นี่นะอะไร ย้ายไปอยู่รูใหม่แล้วค่ะ <laughs> มันต้องน้ำลงแถวหลุมนี่แหละคนเห็นไหมอยู่ในรูอ่ะ เห็นกบไหมคะ มืดจัง ไหน <laughs> มันไม่โฟกัส มันแดด เดี๋ยวออกมาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย พอแล้วจ้ะพอแล้วหนึ่งโตพี่น้อง ก็ลมดีแท้วะพญาหนวก โอ้ตัวใหญ่มาก พี่น้อง น้อง มันมีอีกแล้วนะ ปอด ปอดกบโหลงพญานัว อบแอบอบแอบอบแอบพี่น้องมาแล้วจ้าหมันหมัน ตัวง่ายเลยค่ะ หักขาก่อนค่ะ มีกี่ตัวคะ ใส่กระตานะคะ โอ้กับบลงมาน้ำถ่ายอยู่เทิงผล โอ้ยมีตัวเดียวพี่น้อง นึกว่าจะมีแค่แปดตัว ผมคุ้มให้เรากับ หมาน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 จากกบใหญ่เลยหมานกบตัวใหญ่เลยจ้า เดี๋ยวหาเลาะบังกบซะก่อนพี่น้องไป จะไปมัดเข่า บ่มั่นใจค่ะ เลยบริทายหู้ให้เบิ่งตอนแรก ย้อนว่ามันออกป้าตัวบักใหญ่ หาผักขะแยงใส่นะคะเบิ่งแค่เบิ่งพี่น้อง โอ้จำ ตัวหนึ่งค่ะป้าตัวเดียวกับปนอิ่มลาย ปนอิ่มนะคะมันตัวใหญ่ ไปไปไปหาต่อเบิ่งอีกก่อนพี่น้องให้มันสุดให้หมองอันเพิ่นเคี้ยวออก รูนี้ทำไมใหญ่จังกึ่งปึงอยู่ ขุดเบิ่งก่อนจ้ะ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นกบไหมจ๊ะ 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 ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว มีกี่ตัวตัวเดียวเหรอคะ ป๊าดตัวใหญ่เลยพี่น้อง ออบแอบออบแอบ ออบแอบออบแอบ สองตัวแล้วค่ะ อากาศตุย มัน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  ตัวใหญ่ๆ สองตัวก็พอป่นอิ่มเลยทุกคน มันมันมัน งมอะไรเซอร์ ปาดงมเอาซื่อๆก็ได้ป่า เก่งแท้ กบบ่นะหยุกหยุก กบหรือเปล่า <laughs> งู งูเห่าบ่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยงูเห่าบ่คือฟูฟู มันคือฟูฟู เออ ระวังเด้อไผมามัดข่าวมองนี่ แล้วแหละมันไปทางไหนแหละ คือดังฟูฟูอยู่ ตัวสีมนมนนี่อยากแม่นเดี๋ยวไปจัง ว้ายบุญตะบจกค่ะ เกือบเป็นเมียงูค่ะ โอ้ย อีกรูนึง ขุดดูก่อนจ้ะ ว่าจะมีไหมเกลี้ยงอยู่นะ ขุดดูก่อนนะคะ มีไหมหนอ โอ้ยอยู่บ่ดิ มันกระปูหรือมันกบ กระปูหรือมันกบ ไปกบจ้า กบอีกแล้วค่ะ โอ้ย พี่น้องได้สามตัวแล้วจ้า ตัวที่สามมันมาแต่แต่ตัวนี้น้อย บ่ใหญ่ซ้ำสองตัว หมดแล้วบ่ อยู่กับอีปูนะคะ อ้ายได้สามตัวแล้วพอกินแล้ว ผมไปเพิ่นก็ ไปเราเบิ่งอีกก่อน ขุดเบิ่งอีกก่อนจ้า อยู่บ่ยัง เหี้ย โอ้ย แฟนเป้าค่ะออก ออกแล้ว อันนี้ได้สิยังบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่เห็นสับ อือ โอ้ยบ่โฟกัสโฟกิดอิหยัง พูดจึงปึงอยู่นี่ ไป รอดพี่น้องเอ้ย ได้สามตัวนะคะ ยังยังบ่ทันได้เอานะมา ซื้อบ่จ้าพี่น้องซื้อบ่จ้ากบอีเอฟนะคะ สามตัวเป้งๆเลยอันนี้น้อยกว่าตัวได้แรก แต่ตอนแรกตัวใหญ่กว่าหมู่ สามตัวค่ะ สามตัวป่นสามขาบ ฮะ มีตูนโทรมาอยู่ โอ้ย เพิ่นเพิ่นยังมัดเข่าพี่น้องเอ้ย ยังมัดข้าวอยู่ ยังบ่ทันเมื่อบอกก็ยังไม่ได้โทรมา ร้อนตับแตกจังเลยวันนี้ นางสีอัน มัดตัวอันตัดแล้วเกี่ยวแล้วแล้วนางก็สิปั่นซะก่อนแล้วนางก็จังสิลงมือใหม่ นางตุยๆนะคะ แต่ยังบ่ทันได้ซอยนางค่ะตอนนี้ค่ะคนซอยนางคนละ เขาเมื่อเอารถบอก โอเคมากับมาหากบซะก่อนพี่น้องเอ้ย หมานอยู่นะจ๊ะ พอได้แล้วเที่ยงแล้วเพชรแล้วแรงย่อนอยู่ด้วยค่ะ คันหาคักๆสิพอได้อย่าไปจักทาง เพราะว่าอันนี้หาแต่หมองเพิ่นเกี่ยวเขา เดี๋ยวติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้อง คลิปนี้คลิปหากบเด้อจ้ะนางก็ให้นางมาเฉยๆค่ะนางยังเป็นหวัดกึกๆอยู่ จะให้นางมาเป็นมือกล้องให้ ยังไม่ได้หายค่ะ ปลุกกันมาค่ะ ตามคลิปหน้ากันแล้วกัน